คุณเคยจินตนาการถึงแม่น้ำที่เดือดพล่านได้ด้วยตัวเองหรือไม่ แม่น้ำที่ร้อนระอุจนสามารถปรุงอาหารได้ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ หรือเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมว่ามีแม่น้ำเช่นนั้นอยู่จริง ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกของประเทศ Peru แม่น้ำที่ชื่อว่าชันยัยติมปิชขา หรือที่รู้จักกันในชื่อ แม่น้ำเดือด Boiling River ได้สร้างความฉงนสนเท่กับนักวิทยาศาสตร์มานานหลายทศวรรษ เพราะอะไรแม่น้ำสายนี้ถึงเดือดได้เอง อะไรคือความลับใต้พิภพที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์อันน่าทึ่งนี้ เราจะมาไขปริศนาของแม่น้ำเดือดแห่ง Peru ไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะทำความเข้าใจปรากฏการณ์ของแม่น้ำเดือด เราจำเป็นต้องเริ่มต้นจากหลักการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับความร้อนและพลังงานใต้พิภพ โลกของเราไม่ได้เป็นเพียงก้อนหินเย็นเยือก แต่ภายในโลกเต็มไปด้วยความร้อนมหาศาลที่หลงเหลือมาตั้งแต่การก่อตัวของโลกเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ความร้อนนี้ไม่ได้กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ แต่จะมีความเข้มข้นสูงในบริเวณที่เรียกว่า จุดร้อน หรือบริเวณที่มีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ความร้อนจากใต้พิภพสามารถถ่ายเทพลังงานออกมาได้หลายรูปแบบ หนึ่งในรูปแบบที่สำคัญคือ ความร้อนใต้พิภพ geothermal energy ซึ่งเป็นพลังงานความร้อนที่สะสมอยู่ใต้พื้นผิวโลก ความร้อนใต้พิภพนี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย เช่น การผลิตกระแสไฟฟ้า การทำความร้อนให้กับบ้านเรือน และการเกษตร แต่ในกรณีของแม่น้ำเดือด ความร้อนใต้พิภพได้แสดงศักยภาพออกมาในรูปแบบที่น่าทึ่งและอันตราย ลองจินตนาการถึงหม้อต้มน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเตาแก๊ส เตาแก๊สทำหน้าที่ให้ความร้อนแก่น้ำ เมื่อน้ำได้รับความร้อน อุณหภูมิของน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดเดือด 100 องศาเซลเซียสที่ระดับน้ำทะเล เมื่อน้ำเดือด น้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอน้ำ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น เนื่องจากพลังงานความร้อนที่ได้รับทำให้น้ำโมเลกุลเคลื่อนที่เร็วขึ้น จนกระทั่งสามารถเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลได้ น้ำจึงระเหยกลายเป็นไอ ในทำนองเดียวกัน แม่น้ำเดือดก็ได้รับความร้อนจากใต้พิภพ แต่แทนที่จะเป็นเตาแก๊ส ความร้อนมาจากแหล่งความร้อนใต้ดินที่อยู่ลึกลงไป ความร้อนนี้จะถูกถ่ายเทไปยังน้ำที่ไหลผ่านใต้ดิน แล้วเมื่อน้ำได้รับความร้อนมากพอ น้ำก็จะเริ่มเดือดและพุ่งขึ้นมาบนผิวดิน กลายเป็นแม่น้ำเดือดที่เราเห็น สิ่งที่น่าสนใจคือ แม่น้ำเดือดไม่ได้ตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น ซึ่งเป็นแหล่งความร้อนใต้พิภพที่พบได้บ่อย นักวิทยาศาสตร์จึงต้องพยายามหาคำตอบว่า ความร้อนมาจากไหนกันแน่ สมมุติฐานที่เป็นไปได้คือ ความร้อนมาจากระบบความร้อนใต้พิภพที่อยู่ลึกลงไป ซึ่งอาจเชื่อมต่อกับภูเขาไฟที่อยู่ห่างไกลออกไป น้ำที่ไหลผ่านใต้ดินจะได้รับความร้อนจากหินร้อน แล้วไหลขึ้นมาตามรอยแตกหรือรอยแยกในชั้นหิน จนกระทั่งมาถึงแม่น้ำ เพื่อให้เข้าใจปรากฏการณ์นี้ได้อย่างง่ายขึ้น ลองทำการทดลองง่ายๆที่บ้านได้ครับ เตรียมแก้วน้ำสองใบ ใบหนึ่งใส่น้ำเย็น อีกใบใส่น้ำร้อน แต่ไม่ถึงกับเดือด สังเกตดูว่าไอน้ำระเหยออกมาจากแก้วไหนมากกว่ากัน จะเห็นได้ว่าไอน้ำระเหยออกมาจากแก้วน้ำร้อนมากกว่า เนื่องจากน้ำร้อนมีพลังงานมากกว่าทำให้โมเลกุลของน้ำเคลื่อนที่เร็วกว่า และสามารถเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลได้ง่ายกว่า การทดลองนี้แสดงให้เห็นว่า อุณหภูมิมีผลต่อการระเหยของน้ำ ยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้น น้ำก็จะระเหยได้เร็วขึ้น ในกรณีของแม่น้ำเดือด อุณหภูมิที่สูงจัดทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำจำนวนมากทำให้เกิดภาพของแม่น้ำที่เต็มไปด้วยไอน้ำและฟองอากาศ นอกจากความร้อนแล้ว องค์ประกอบทางเคมีของน้ำในแม่น้ำเดือดก็เป็นอีกปัจจัยที่น่าสนใจ น้ำในแม่น้ำเดือดมักจะมีค่าความเป็นกรดสูง pH ต่ำ และมีแร่ธาตุต่างๆ ละลายอยู่เป็นจำนวนมาก แร่ธาตุเหล่านี้อาจมีส่วนช่วยในการนำความร้อน และอาจส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำเดือด ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ร้อนจัดและเป็นกรด สิ่งมีชีวิตบางชนิด เช่น แบคทีเรียที่ทนความร้อน Thermophiles สามารถเจริญเติบโตได้ในอุณหภูมิที่สูงถึง 80 องศาเซลเซียส หรือมากกว่านั้น แบคทีเรียเหล่านี้มีกลไกพิเศษในการปกป้องตัวเองจากความร้อน และสามารถใช้ประโยชน์จากแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำได้ การศึกษาแบคทีเรียที่ทนความร้อนในแม่น้ำเดือด อาจนำไปสู่การค้นพบเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ ตัวอย่างเช่น เอนไซม์ที่ได้จากแบคทีเรียเหล่านี้ อาจนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมยา และอุตสาหกรรมพลังงาน ความรู้เกี่ยวกับความร้อนใต้พิภพไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในป่าลึกของ Peru แต่ยังมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเรา พลังงานความร้อนใต้พิภพถูกนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าในหลายประเทศทั่วโลก เช่น ไอซ์แลนด์ นิวซีแลนด์ และสหรัฐอเมริกา พลังงานความร้อนใต้พิภพเป็นพลังงานสะอาดที่ยั่งยืน และสามารถช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลได้ นอกจากนี้ พลังงานความร้อนใต้พิภพยังถูกนำมาใช้ในการทำความร้อนให้กับบ้านเรือน โรงเรียน และโรงพยาบาลในหลายประเทศ การใช้พลังงานความร้อนใต้พิภพในการทำความร้อนช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในอนาคต เราอาจได้เห็นการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานความร้อนใต้พิภพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น การพัฒนาเทคโนโลยี Enhanced Geothermal Systems EGS ซึ่งเป็นการสร้างระบบความร้อนใต้พิภพเทียม โดยการเจาะลงไปในชั้นหินร้อน แล้วฉีดน้ำลงไป เพื่อกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของความร้อน การศึกษาแม่น้ำเดือด และปรากฏการณ์ความร้อนใต้พิภพอื่น ๆ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจโลกของเราได้ดียิ่งขึ้น แต่ยังสามารถนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ อย่างไรก็ตาม เราต้องตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน เพื่อให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานใต้พิภพได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืน แม่น้ำเดือดแห่ง Peru เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งและลึกลับ การไขปริศนาของแม่น้ำสายนี้ ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในหลาย ๆ สาขาวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่ธรณีวิทยา เคมี ชีววิทยา ไปจนถึงวิศวกรรม การศึกษาแม่น้ำเดือดไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่ยังเป็นเรื่องของการผจญภัย การค้นพบ และความท้าทายในการทำความเข้าใจโลกที่เราอาศัยอยู่ ความลึกลับของแม่น้ำเดือดอาจยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด แต่การศึกษาอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้เราเข้าใกล้ความจริงมากยิ่งขึ้น และอาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิด ใครจะรู้ บางทีความลับใต้พิภพที่ซ่อนอยู่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาพลังงานของโลกก็เป็นได้ แม่น้ำเดือดไม่เพียงแต่เป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณสำหรับชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ชนพื้นเมืองเชื่อว่าแม่น้ำเดือดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมีพลังวิเศษในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ การอนุรักษ์แม่น้ำเดือดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อม แต่ยังเป็นการรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ Eco Tourism เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถช่วยในการอนุรักษ์แม่น้ำเดือด การท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่จัดการอย่างมีความรับผิดชอบ สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่น และกระตุ้นให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม การท่องเที่ยวเชิงนิเวศต้องได้รับการจัดการอย่างระมัดระวัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมท้องถิ่น การจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว การให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวเกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์ และการสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่น เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ยั่งยืน ในขณะที่เรายังคงค้นหาคำตอบเกี่ยวกับแม่น้ำเดือด สิ่งสำคัญคือการตระหนักถึงความเปราะบางของระบบนิเวศ และความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ แม่น้ำเดือดเป็นเครื่องเตือนใจว่า โลกของเราเต็มไปด้วยปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งและลึกลับ ซึ่งรอคอยให้เราค้นพบและทำความเข้าใจ การศึกษาแม่น้ำเดือดเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของการสำรวจความลึกลับของโลกใบนี้ ยังมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอีกมากมายที่รอคอยให้เราค้นพบและทำความเข้าใจ การเรียนรู้วิทยาศาสตร์เป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเหล่านี้ และช่วยให้เราสร้างโลกที่ยั่งยืนและน่าอยู่ยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน ดังนั้นจงอย่าหยุดที่สงสัย อย่าหยุดที่เรียนรู้ และอย่าหยุดที่สำรวจ เพราะโลกใบนี้เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ที่รอคอยให้เราค้นพบ และในที่สุด การเดินทางสำรวจแม่น้ำเดือดก็ไม่ใช่เพียงการเดินทางทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นการเดินทางสู่ความเข้าใจในธรรมชาติ การเดินทางสู่ความเข้าใจในวัฒนธรรม และการเดินทางสู่ความเข้าใจในตัวเราเอง